นายกเหล่ากาชาดจังหวัดนครปฐมลงพื้นที่มอบถุงยังชีพเครื่องอุปโภคบริโภคและมอบเงินสงเคราะห์ให้กับคุณแม่เลี้ยงเดี่ยวในพื้นที่อำเภอเมืองนครปฐมครับ นางวราพรเจริญสิริโชตินายกเหล่ากาชาดจังหวัดนครปฐมประธานแม่บ้านมหาดไทยจังหวัดนครปฐมพร้อมด้วยพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์วัฒนธรรมจังหวัดนครปฐมผู้ช่วยนายกเหล่ากาชาดจังหวัดนครปฐมและอพมในพื้นที่ร่วมมอบถุงยังชีพเครื่องอุปโภคบริโภคจำนวนสามสิบชุดและมอบเงินสงเคราะห์จากงบประมาณของสำนักงานพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จังหวัดนครปฐมให้กับแม่เลี้ยงเดี่ยวจำนวนสามสิบรายรายละ สองพัน บาทในพื้นที่อำเภอเมืองนครปฐมเพื่อให้กำลังใจและช่วยเหลือครอบครัวแม่เลี้ยงเดี่ยวที่ประสบปัญหาทางสังคมที่วัดวังตะกูอำเภอเมืองจังหวัดนครปฐมครับ